เรื่องที่เราได้ออกเยี่ยมบ้าน หรือเราเรียกว่าเดือนแห่งการเยี่ยมบ้าน และก็การติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งจากการรายงานวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ ที่อยากจะสะท้อนให้ท่านเห็นว่าพวกเราได้ร่วมมือร่วมแรงกันในการที่จะ ติดตามนะครับเด็กนักเรียนของพวกเราที่หลุดออกไปนอกระบบ หรือการส่งต่อกลับเข้ามาในระบบเนี่ยขณะนี้เราสามารถเอากลับขึ้นมาได้ถึง 99.66% อันนี้จากภาพรวมของการดำเนินงานของแต่ละโรงเรียน ก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนทุกโรงทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมมือกัน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่อยากจะฝากต่อก็คือเมื่อน้องๆเขากลับมาในระบบแล้ว ทำยังไงเขาจะอยู่ในระบบจนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็ได้เรียนอย่างมีความสุข แล้วก็ไม่หลุดออกนอกระบบอีกครั้งหนึ่งด้วยวิธีการอย่างไร ก็คงต้องฝากท่านผู้บริหารเพื่อนครู รวมถึงร่วมมือกับผู้ปกครองในการที่จะเฝ้าดูแลนะครับนักเรียนของพวกเรานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากชื่นชมนะครับ